นะวันอาทิตย์ที่ 31 ธันวาคม พุทธศักราช 2566 ตรงกับวันแรม 4 ค่ำเดือนอ้าย แล้วก็ปีเถาะ ดังนั้น พรุ่งนี้ก็จะเปลี่ยน พุทธศักราชเป็น 67 แล้ว แต่ว่าเราท่านทั้งหลาย ก็จะประพฤติปฏิบัติ ประพฤติปฏิบัติกันจนถึง หลังเที่ยงคืน เอาที่หลังเที่ยงคืนเป็นอันว่า ฤกษ์งามยามดีของปีใหม่ ก่อนจะถึง ฤกษ์งามยามดี ในเวลาหลังเที่ยงคืน ก็ปีเก่ายังเหลืออีกพอสมควร ก็มาดูดื่มกับปีเก่ากันก่อน <laughs> นะ การจัด สวดมนต์หรือการปฏิบัติ นะ ช่วงส่งท้ายปีเก่าที่เรียกว่าสวดมนต์ข้ามปี เพื่อ เปลี่ยนความดี ที่มันดีอยู่แล้วให้มันดียิ่งๆขึ้นไป นะ ให้มันดียิ่งๆขึ้นไป ฉะนั้นปีนี้ ก็เหมือนกับปีที่ผ่านมา สมเด็จพระอริย วงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายก ทรงประทาน ไฟพระฤกษ์ พร้อมน้ำพุทธมนต์ เพื่อให้ เป็นสิ่งที่ยังใจให้ ฟูขึ้น นะเพราะสิ่งที่เป็นมงคลเช่นนี้ หาได้ยาก โดยให้ทางวัฒนธรรมแต่ละจังหวัด นำมา ของจังหวัดสุโขทัยก็ วัฒนธรรมจังหวัดท่านบุญชูสาดี วันนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัด มีนาลีเป็นรองผู้ว่าถึงสองท่าน มีไหมเนี่ย อาตมามา ทำหน้าที่ เป็นพระสังฆาธิการตั้งแต่ 2540 ยังไม่พบไม่มีนะท่านผู้ว่านะ ที่มี นาลีสองคนเป็นรองผู้ว่า มีไหม ไม่มี เดี๋ยวนี้ผู้หญิงเขาเก่งเนาะ เขาเก่งเนี่ย วัฒนธรรมจังหวัดก็เป็นผู้หญิง สำนักพุทธผู้อำนวยการสำนักพุทธก็เป็นสตรีเอ๊ะ เดี๋ยวนี้ผู้หญิงก็เก่งกันนะ ฉะนั้นความเก่งความดีมันอยู่ที่คืนนี้แหละโยม ใครที่อยากเป็นที่หนึ่งอะ ตั้งความปรารถนากัน ทำอะไรต้องปรารถนา ขอให้เราเป็นที่หนึ่ง ขอให้ลูกให้หลานเป็นที่หนึ่งเนี่ย เพราะคนที่เป็นที่หนึ่งเขาตั้งความปรารถนากันไว้ ถ้าไม่ตั้งความปรารถนาแล้วโยมก็จะไม่ได้เป็นที่หนึ่งนะ ดังนั้นเขาเรียกว่าคนมีบุญ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสมงคลไว้38ประการ ในมงคล38ประการนั้นมงคลที่หนึ่งเนี่ย อเสวนาจะพาลานัง ปัณฑิตานันจะเสวนา ปูชาจะปูชนียานังเอตัมมังคลมุตตมังเนี่ย โยม คาถาวรรคแรกบอกว่า อย่าคบ คนไม่ดี มาวรรคที่สองว่าให้คบคนดี คบบัณฑิตอ่ะ ส่วนคาถาที่สามนั่น การบูชาคนดี เป็นมงคล หรือทั้งสามอย่างเป็นมงคล การไม่คบคนดีก็เป็นมงคล การคบคนดีก็เป็นมงคลการบูชาคนดีก็เป็นมงคล นะ อันนี้วันนี้ ก็อยากจะ กระชับมาทั้งสองระดับ ถ้าเราพูดถึงคนไม่ดี เราก็นึกโอ้คนนี้ พฤติกรรมไม่เรียบร้อย เป็นคนที่น่ารังเกียจ ทำอะไรพูดอะไรก็ไม่เป็นมงคลนั่นแหละ ประเภทนี้เราก็ไม่ควร ไป อยู่ร่วมกับเขา เพราะมัน โยมเคยได้ยินไหมล่ะ ปลาเน่าตัวเดียวอะ ทั้งข้องเหม็นหมด เห็นไหม นั่นประการที่หนึ่ง ประการที่สองให้ดูที่ตัวเราเลย การที่เราจะคบคนไม่ดีเนี่ย มันอยู่ที่จิตของเรา หรือความรู้ของเรานั่นแหละ จิต หรือใจ หรือวิญญาณ เรียกว่าตัวรู้นะ รู้ว่าคนไม่ดี ก็เราก็อย่าไปคบ ถ้าพูดให้มันเป็นพื้นๆให้เข้าใจง่ายคืออย่าคบจิตโง่ โยม ของเรามีทั้งจิตโง่และจิตฉลาดนะทุกคนมีจิตโง่และจิตฉลาด จิตโง่ก็คือ อกุศลธรรมา โยมเคยฟังใช่ไหม กุศลธรรมาอกุศลธรรมา จิตโง่คืออกุศลธรรมาธรรมชาติของจิตที่โง่ ที่ มุ่ง หรือหลงไหลกับเรื่องโลภะโทสะโมหะ นะ ดังนั้น ก่อนที่ถึงปีใหม่เนี่ย โยมมาตรวจสอบตัวเองที่ 2566 เนี่ย เราคบจิตโง่มากขนาดไหนเนี่ยจิตตัวเราเนี่ย แล้ว67เราจะปรับปรุงแล้วเราจะไม่คบจิตโง่แล้ว เราจะปล่อยวางจิตโง่แล้ว คบกับจิตฉลาด ในตัวของเรานี่แหละ กุศลธรรมานี่แหละฮะ อาเสวนาจะพาลนังไม่คบจิตโง่ บัณฑิตานันจะเสวนาคบจิตฉลาด นะโยมนะ อย่างนี้ ปี67โยมเป็นที่หนึ่งแน่นอน นะที่หนึ่งของความดี เนี่ยลองคิดดูนะ การทำการพูด ที่ออกมาจากจิตโง่มันก็จะเป็นผล ลบ การทำการพูดถ้ามีคบจิตฉลาดมันก็จะเป็นผลบวก แค่นี้แหละ ดูจิตตัวเองไม่ต้องไปดูคนโน้นคนนี้ล่ะดูตัวเรานี่แหละจิตเรากำลังอยู่จิตโง่หรือจิตฉลาด เวลาทำก็ดีพูดก็ดีเนี่ย มันจิตตัวนั้นมันเป็นจิตโง่หรือจิตฉลาดที่กำลังทำอยู่ ใช่ไหมล่ะ เนี่ย ถ้าเราคิดได้ทีนี้มองแค่นี้เราก็จะ โอ้ ปีใหม่ที่เรา ขอพรนะ ขอให้ปีใหม่นี้จงมีแต่ความสุขมีความเจริญอย่าเจ็บอย่าจน ให้พ้นจากภัยทุกประการ ขอความมั่นคงในชีวิตความมั่นคงในสุขภาพ ความมั่นคงในด้านการงานความมั่นคงในด้านการเงิน โอ้มันก็จะมีนะ นะโยมนะ ความมั่นคงในสุขภาพเนี่ยความมั่นคงในชีวิตเนี่ย ถ้าเรามี คบจะจิตฉลาดเนี่ย เราก็รู้ ว่าร่างกายเรานั้นจะต้อง เอาอะไรมาเป็น ดูแลให้กับร่างกายเรา พูดถึงอาหาร เราก็ต้องดูแลอาหารที่ ทำให้ร่างกายเรานั้น มีความสมบูรณ์ใช่ไหม อย่าเอาอาหารที่ไม่สมบูรณ์มาให้ร่างกาย มันก็จะเป็นภัยต่อร่างกายของเรา หรือคำพูด ก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราคบจิตโง่ก็จะพูดอะไรที่เป็นพูดแล้ว ทำให้คนอื่น ไม่พึงประสงค์อะ พูดคำหยาบพูดเพ้อเจ้อ พูดส่อเสียด ประเภทที่ หาเพื่อนไม่ได้แล้ว ไม่มีใครอยากเข้าอยู่ใกล้แล้ว ดังนั้นมีสองประเด็นแค่นั้นนะอย่าคบจิตโง่ คบจิตตัวเองนะ แล้วคงพยายามคบแต่จิตฉลาด กุศลธรรมะกุศลธรรมะ จิตที่เป็นกุศล ส่วนจิตที่เป็นอกุศลไม่เอาพวกโลภะโทสะโมหะไม่เอา นะ เนี่ยปีใหม่ ตั้งปีเก่าให้อย่างเงี้ย ตั้งใจว่าปีใหม่จะต้องทำอย่างนี้ทั้งปี2567เนี่ย ทำไม่ได้ทำไม่มีทำไม่เป็น แล้วความปรารถนาที่โยมตั้งใจปรารถนาเนี่ย มันจะสำเร็จผลมันจะเป็นผลที่งดงาม ถ้าตั้งคำถามว่า ทำไมท่าน สุชาติทีฆสุขจึงเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดสุโขทัย เพราะท่านคบจิตฉลาด ใช่ไหมถ้าไม่คบจิตฉลาดท่านจะได้เป็นผู้ว่าเลย ใช่ไหม ฉะนั้น บุญจะนำพา ให้ผู้คบจิตฉลาดประสบความสำเร็จนะ บุญนะ วันนี้ญาติโยมบอกว่ามาทำบุญมาทำความดี บุญที่เกิดจากการ ทำทางกายทางวาจานี่แหละและทางจิตทางใจนี่แหละ ทางสม นะ ถ้าเรามีความสุขกับการทำการพูด เวลาเดี๋ยวหมดนะ แต่ถ้ามันหงุดหงิดแล้วมันไม่เป็นบุญแล้ว <laughs> มันเป็นบาปผมก็อยู่โอ้ยจะถึงไหวแล้วเที่ยงคืนไม่ไหวแล้ว นะไม่ไหวแล้วอย่างนี้เป็นต้น อันนี้ เอาแค่นี้แหละ ไม่เทศมาก <laughs> ไม่เทศมากเราไม่เทศถึงเที่ยงคืนอ่ะเอานะเอาแค่นี้แหละ เอาแค่อาเสวนาจะพาลานังเนี่ย คาถา มงคลแรกเนี่ยมงคล ที่เป็นความเจริญเนี่ยนะ ไม่คบคนพาลไม่คบจิตโง่ ไม่คบให้คบบัณฑิตคือคบจิตฉลาดของตัวเองเนี่ย ดีแน่นอนนะ คาถาที่สาม แถม ปูชาจะปูชนียานัง การบูชา สิ่งที่ควรบูชา บุคคลที่ควรบูชา สิ่งที่ควรบูชาคืออะไรอ่ะ สุดยอดของชาวพุทธก็คือพระรัตนตรัย พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นที่พึ่งอะนะ ถามโยมว่า พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า ธัมโมเมนาโถพระธรรมจงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า สังโฆเมนาโถ พระอริยสงฆ์จงเป็นที่พึ่งของข้าพเจ้า เป็นที่พึ่งยังไงอ่ะ โยม เราก็รู้ว่าพุทโธพุทธะแปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน แล้วเราจะรู้ยังไงอ่ะรู้ความจริง หรือความจริงของตัวเรานี่แหละ ความจริงของ ที่เราสัมผัสทุกวันทุกวันเนี่ยเราต้องอยู่กับความจริง ถ้าเราไม่อยู่กับความจริงแล้วเราก็จะหลง มันก็จะหลง ใช่ไหมล่ะ ทุกวันนี้คนที่มัน มีปัญหากับตัวเองเพราะไม่เข้าใจความจริง ไม่เข้าใจความจริงที่ตนได้ประสบ ไปคิดว่าคนโน้นคนนี้ เป็นเพราะคนโน้นคนนี้อ้าวเป็นอย่างนั้นไปใช่ไหม เนี่ยไม่มีพุทธะ <laughs> ไม่มีตัวรู้ พอตัวรู้ไม่มีความเบิกบานก็ไม่มีความตื่นรู้ก็ไม่มีใช่ไหม เนี่ย เราก็ต้องสร้างความรู้พุทธะ พุทธเจ้า ที่เป็นพุทธเจ้าเพราะมีพุทธะคือตัวรู้ รู้ความจริงสี่อย่างใช่ไหม มีอะไรบ้างทุกข์ สมุทัย นิโรธมรรค ทุกข์ก็คือความที่ทนได้ยาก ภาษาบาลีก็บอกว่าทุกข์มันยาก นะ ทุกข์แปลว่ายาก ทุกขังอะโยมมันจะมีทอทหารสระอุ แล้วกอไก่ขอไข่ใช่ไหม ถ้าภาษาคนเรียนภาษาบาลีบอกทุบทหน้าแปลว่ายาก คำว่าธาตุในความอดทนก็คือทนได้ยากนั่นเอง ทุกข์ก็คือสิ่งที่ทนได้ยาก โยมนั่งนานๆทุกข์ไหมทุกข์เพราะแม่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถใช่ไหม เนี่ยนั่งกันนานๆนี่อาจจะมานั่งนานๆก็ทุกข์เหมือนกันนะ ทนได้ยาก <laughs> แต่ต้องเปลี่ยนอิริยาบถ ร่างกายไม่พร้อมเลยนะ ทุกข์แปลว่าสิ่งที่ทนได้ยาก สุขแปลว่าสิ่งที่ทนได้ง่าย <laughs> สุขดีสุขง่าย ธรรมชาติในความอดทนทนได้ง่าย ถ้างั้นเราอยากได้สุขไหมเพราะมันทนได้ง่าย ทุกข์มันทนได้ยาก นั้นเหตุของทุกข์คือสมุทัย สมุทัยคือเหตุของทุกข์ เพราะนั้นเราจะดับทุกข์เราก็ต้องรู้ต้นเหตุของความทุกข์ใช่ไหมล่ะ ดังนั้นการจะดับความทุกข์พระองค์ก็บอกว่าต้อง ดำเนินด้วยมรรคมีองค์แปด ตั้งแต่สัมมาทิฏฐิเป็นต้นไปนะความเห็นชอบนะ ไปจนถึงอะไรอ่ะ สัมมาสมาธิความตั้งใจมั่นตั้งใจชอบเนี่ย วันนี้โยมตั้งใจไหมตั้งใจ ตั้งอธิษฐานบารมีด้วยใช่ไหมวันนี้ตั้งใจจะต้องให้ถึงหลังเที่ยงคืนให้ได้เพื่อจะได้ หมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดไฟแต่ถ้าโยมยังคบจิตโง่ไม่หมดนะโยมนา นะ ไอ้คบจิตโง่ไงก็มันก็ ปี67ก็ทั้งปีอ่ะ นี่แหละ นี่แหละนั่นนะอันนั้นพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอย่างไรก็คือเนี้ย ต้องรู้ความจริง รู้เหตุ รู้ต้นเหตุว่ามันเป็นเพราะอะไรใช่ไหมแล้วจะดับต้นเหตุด้วยวิธีไหน ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งอย่างไร โยม ธรรมะของพระพุทธเจ้าตรัสไว้ มากมาย แต่เราไม่ต้องใช้มากหรอกเอาแค่สติ ความระลึกได้สัมปชัญญะความรู้ตัวนี่แหละนี่คือสำคัญเลย เป็นธรรมระดับต้นเลยนะที่ต้องใช้ประจำชีวิตประจำวัน ถ้าเราขาดสติเมื่อไหร่เราก็หลงลืมเมื่อนั้นแหละ ลืมชื่อตัวเองด้วย <laughs> ใช่ไหม ความรู้ตัวจะไม่มีแล้วเพราะเขาขาดสติฉะนั้นสตินี่สำคัญนะ และสติจะอยู่กับตัวเราได้นาน ต้องมีอะไรอะขันตินะโยมนะ ความอดทนความอดกลั้นเนี่ย ถ้าเราไม่อดทนเนี่ยสติมันก็ขาดเหมือนกัน ใช่ไหม องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่าสติขันติเหมือนกับรอยเท้าช้างไงโยม รอยเท้าช้างใหญ่ไม่ใหญ่ เนี่ยเป็นธรรมที่ดูแลธรรมทั้งหลายว่านะคอยป้องกัน นะเนี่ยดังนั้น ธรรมะเป็นที่พึ่งอย่างนี้แหละ อริยสงฆ์เป็นที่พึ่งสังโฆเป็นที่พึ่งอย่างพระสังฆสังโฆคือพระอริยสงฆ์เนาะ พระอริยสงฆ์นี่ท่านตรัสรู้ตามพระพุทธเจ้า ใช่ไหม ผู้ที่ตรัสรู้ ตามที่พุทธเจ้าตรัสรู้แล้ว เป็นพระอริยบุคคลแล้ว ดังนั้นผู้ที่จะเป็นอริยบุคคลเนี่ยต้องทำลายกิเลสอยู่ ศัพท์เขาวิเคราะห์ว่า สังสุทธุ สังสุทธุกิเลเสหนาตีติสัพกิเลเสหนาตีติสังโฆ ผู้ใดฆ่ากิเลส ทั้งหมดได้ผู้นั้นชื่อว่าเป็นพระสงฆ์พระอริยสงฆ์ โยม เนี่ย ดังนั้นเราจะมีพระสงฆ์ไปพึ่งเราก็ต้องฆ่ากิเลส เพราะท่านฆ่ากิเลสได้เป็นที่พึ่งเป็น ไม่มีกิเลสเป็นเครื่องร้อยลัดไม่มีความทุกข์ มีแต่สุขเป็นกับมีแต่สุข เพราะงั้นพระอรหันต์นี่ท่านทำไม่มีบุญและมีผู้มีบุญและบาปอร่อยแล้ว <laughs> ทำบุญทำบาปไม่ขึ้นว่าอย่างนั้นนะ ดังนั้นเราไม่ต้องถึงขั้นนั้นหรอกเราแค่เข้าใจก็แล้วกัน แค่ดับทุกข์เป็นแค่รู้ทุกข์เข้าใจทุกข์ฆ่ากิเลส ธรรมดา หนักๆได้ดอยนะ เนี่ย เป็นที่พึ่งอย่างเงี้ย ที่เราไปกราบ พระรัตนตรัยน่ะพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เนี่ย แล้วต่อมาใครอ่ะที่ควรบูชาพ่อแม่เราไง เพราะพ่อแม่เราเป็นพระในเรือนของเราเป็นพระอรหันต์ของลูกๆอ่ะ นะ อันนั้นสำคัญ บุคคลที่ควรบูชา ต่อมาใครตัวเรานี่แหละ <laughs> ตัวเรานี่แหละโยมต้องกตัญญูกับตัวเอง ต้องรักตัวเอง เนาะ เพราะงั้นปีใหม่นี่ขอให้รักตัวเอง ดูแลตัวเองให้ดีนะ เราก็จะได้มีความสุขปี 2567 กัน นะ ท่านผู้ว่าท่านก็เป็นห่วงเนี่ยอยากให้ทุกคนนั้นรักตัวเองมากๆนอกจากรัก พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ที่เป็นชาวพุทธเนาะ แล้วก็รักพ่อรักแม่แล้วก็รักตัวเอง พออย่างนี้แล้วสุขนอกนั้นรักหมดเพราะมีเมตตาพิกเมตตาพิกเวซะแล้วนี่ ใช่ไหมมีเมตตาเป็นเบื้องต้นนะ กรุณามุทิตาอุเบกขาก็ตามมานะเอาละ เขาไม่ได้บอกให้เทศเวลาเท่าไหร่วันนี้เอาพอเข้าใจเนาะ ต่อไปพระก็จะรักษาทยายมนต์ ไปจนถึงหลังเที่ยงคืนนะ ตอนนี้ก็ใช้เวลาพอสมควรแล้ว ขออนุโมทนานะกับญาติโยม วันนี้หนาแน่นเลยนะไม่ได้เกณฑ์มานะเนี่ย นั่งเต็มเลยบรรยากาศก็ดีบรรยากาศวัด ตาพังทองนะ ท่านวัฒนธรรมบอกเอาตรงนี้เป็นศูนย์กลาง วัดพระปรางก็โมเดลดีนะ <laughs> เดี๋ยวอาตมาจะกลับไปวัดพระปรางเพราะเขา จุด เข้าท่าดีเหมือนกันนะพระเขาไม่ช่วยทำดู มันขังวัดพระปราง โยม ขังนะท่านผู้ว่า โอ้ ถ้าใครอยากขังต้องไปวัดพระปราง <laughs> เดี๋ยวอาตมาจะกลับไปที่วัดพระปรางนะเอาละวันนี้เอาแค่นี้นะ ขอให้ทุกท่าน โดยมีท่านผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นต้นเป็นประธาน จงตั้งสติ ตั้งใจ รู้ว่าสิ่งที่ทำรู้สิ่งที่เราปฏิบัตินั้น เป็นมงคลอันยิ่งใหญ่ เป็นมงคลอันสูงสุดในชีวิตของท่าน จะเป็นต้นทุนของท่าน เป็นบุญบารมีของท่าน เพราะบุญบารมีนี้ใครก็มาเอาของเราไปไม่ได้ลักของเราไปไม่ได้ นะก็ขอให้บุญบารมีที่ท่านสั่งสมมาครั้งนี้ จงเป็นพระเป็นเหตุเป็นปัจจัยส่งเสริมให้ท่าน มีความเจริญมีความงอกงาม มีความสุข สมที่ท่านปรารถนา และเจริญงอกงามในธรรมขององค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า คือมีสติและมีปัญญาเป็นต้น ขอให้ทุกท่านจงมีความมั่นคงในชีวิตมีความมั่นคงในสุขภาพกัน มีความมั่นคงในหน้าที่การงานมีความมั่นคงในด้านการเงินกัน และขอให้มีความมั่นคงในเรื่องของความดี เพราะความดีนั้นจะส่งผลให้ท่านไม่เจ็บไม่จน และพ้นจากภัยทุกประการ มีความเจริญตลอดปี 2567 และก็ตลอดไปด้วยกันทุกท่าน แสดงพระธรรมเทศนา เห็นว่าสมควรแก่เวลา ในโอกาส ถ้าสวด นะเรียกว่าสวดมนต์เจริญภาวนา ส่งท้ายปีเก่าเข้ารับปีใหม่นี้ เห็นว่าสมควรแก่เวลาจึงขอยุติ พระธรรมเทศนาไว้เพียงเท่านี้ เอวังก็มีด้วยประการฉนี้